อยู่สิจับบ่เอาอยู่จับมาอยู่จับมา
นั่นไงเห็นแล้วอยากจับมาดิ
ของมันเคยจับ เขี้ยวเป็นตาแสบ
แซ่บดีเลยเหรอ
เสียงกวัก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 
แซ่บ
แตงมันกรอบ
โยมกินข้าวมาโยมหิวอีกแล้วเนี่ย
แตงมันกรอบแตงมันกรอบ
แม่นบ่
กรอบเลย เบิร์ดกับปุ๊กเลย
ขาปูบ่
บอกเบิร์ดกับปุ๊กหรอวะ
โอ้
ไอ้นั่น
อันแดงแตงแตงแตง
กิมจิแตงไม่ใช่มวน กิมจิ
โอ้กิมจิของอันคนอันโคเรีย
เราหาเองนี่เนี่ย
โอ้ติ
เราเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองมันจังแซ่บ เขาก็เรียกว่าดีหรอกมันหลายมือ ตอนไหนก็เฮ็ดหมู่บ้านนี่ดิ
ติเราเฮ็ดจังไดเนาะ
ถามเราตี
ไผเฮ็ดจ้ะ
แม่มอนเนี่ยเดี๋ยวนี้เราถือกับเขา
โอ้น่ะแม่หมอนเออแม่แม่แม่นลูกชายเราอัน ลูกชายเราเป็นทหารตัวตะกี้
สมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพเพติโย วิ
วัชชันตุสัมภโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวัน
ทนาสี
เลสเนจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุ ภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต
เราใส่เครื่องเยอะน้อยหนูขายดี
ใส่เครื่องเยอะขายดีไม่หวงเครื่องเนาะ อันนี้พี่น้อยเขาก็คนนะคะข้าวหอมมะลินะคะ Made in Thailand นะคะข้าวหอมมะลิไทยนะคะ และหลังจากนั้นพี่เขาก็จะมาเทใส่ อันนี้หนูว่ามันเปรี้ยวแล้วเนี่ย <laughs> เปรี้ยวไปในตัวแล้วเนี่ย เนี่ยเขาจะมาใส่อันนี้นะคะไส้กรอกนี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไปยัดไส้
เสือ ขนาดคนไม่รู้เรื่องเซาเบย์โทรมาถามคุณนี่ที่ฟลอริดารู้ไหมไม่รู้โอ๊ยเป็นไม่ได้ไงที่คุณไม่รู้อ๋อมีเรื่องไม่รู้มั้งไง
นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเทลงนะคะ
ยังไม่รู้ตื้นอ่ะบางที่นะเนี่ย ที่ดูอยู่เมืองไทยอ่ะ ยังโทรมาเล่าเรื่องคน LA ให้คนฟังอ่ะมันบอกว่าที่แน่ใจไม่อยู่
และอันนี้อ่ะไม่ใส่
เดี๋ยวใส่ค่ะ
มึงไม่รู้
อีกหม้อหนึ่ง
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
ไปช่วยป้า ผมช่วยขยับค่ะ
เหมือนนวดขนมจีนเลยเนาะพี่เนาะ
อือฮึ
เห็นแต่เขานวดขนมจีนกันแบบนี้ สมัยเขาเป็นเด็กหน่อย
จังน้อยขนมจีนกับซิมี่ค่ะ
ที่โอ้ดีจังเลยทำเองนะเนี่ยขนมจีน หมักเองทำเองนะ
ป้าน้อยทำขนาดนี้อยู่ได้กี่อาทิตย์อะคะ
แล้วแต่ลูก
ต้องตากไหมพี่น้อย
ตากค่ะ
สวยเลย
ตาก
นี่หมูเรา
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
นี่หมูเราก็มาใส่
ยังลูก
อันนั้นยังไม่ได้ลง
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหนูแอนเขาอยากจะเห็น จะทำให้เขาก่อน
โอ้ยขอบคุณ
อันนั้นเขาใส่
นี่ไงมีคนอยากเห็นนี่ไงสองคน
ใช่ไหมคนนั้นก็อยากเห็นใช่ไหมเราก็อยากเห็นเหมือนกันเนี่ยงั้นไปแล้วนะเนี่ย รอ
อุ้ยลูกก็ไม่มีผัวก็ไปทำงานที่เป็นคนยาก
ดู มันขับรถไก่ยายรถมันติดส่วง
วันนี้เขามาจากเดสตินเขาไม่ห่วงเลย
นี่ก็เรสตินเหมือนกัน นี่ก็จะกลับไปโน่นน่ะ
ลูกนั่นแหละ
ฟอร์ตวอตันเหมือนกัน
ใส่
นี่ถามหน่อยเวลาไปเดสตินใช้เส้นทางไหน ไปฟอร์ตวอตัน
ผ่านบ้านเจ้าแหละ
ไอ้นั่นไป ทัวนี่ easy easy
ฮะ
ทัวนี่
นั่นแหละหนูคิดว่าหนูจะไปช่วยนี่
ทัวนี่แล้วก็ข้ามไอ้
สะพาน
เดี๋ยวไอ้เฮ้ยเดี๋ยวนี้ขึ้นเนาะ
มันขึ้น
4 เหรียญนะคะ
เนี่ยสี่เหรียญอะไรก็ขึ้นหมด
แต่ถ้าพูดถึงว่าไปไอ้นี่ก็ได้
หนูขี้เกียจวิ่งผ่านเพียพักรถมันติด
ไม่ไปเนี่ยไปออกเนี่ย
พี่
ออกไอ้
231
231
ต้องขึ้นใช่ไหมนี่
ไอ้ no ไปเดียพอย
ใช่ไหม โอเดียพอยเล็ก
อย่า
โอ้โอเค แล้วหนูจะลงไปลงอลาบามา
ไม่เคยรู้ชื่ออะไรตรงไหน
โอเคได้ยัง
ว่าน่าจะได้นะ
โอ้โห
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้หมูเป็นตัวเลยนะเนี่ย
ก็ขึ้นราคาเนี่ย2 อัน 5
ไอ้หนูน้อย
หมูเป็นตัวเลยนะเนี่ย3 อัน 5
ถ้าเราขยำใส่ข้าว
พี่ พี่
2 อัน 5
เสร็จแล้วใช่ไหม
น่าจะขึ้นราคาเป็น2เหรียญ50
ไม่ใช่2 อัน 5ไป
ก็2เหรียญ50ไง
คนเขาก็ซื้อ
ก็แล้วแต่
ของมันขึ้นทุกอย่างแล้ว
จำเดิม เอาแต่บุญก็เฮ็ดเอาโลด
ไม่เพราะเราทอดให้เขาด้วย
ไปโลดไม่ต้องเอาดอกเงินน่ะ
2เหรียญ50นะพี่หนูว่าเหมาะสมนะ ขนาดหนู
ไปคุยกับเขา
ขนาดหนูขายไส้กรอกที่ทำงานหนูเล็ก ๆ มันเขายัง
ได้แล้วล่ะ
หอมเนาะหนูเนาะ
ใช่มันหอมค่ะหอมเครื่อง
พี่วันสองไส้ 2 เหรียญ 50
มันว่าน่าจะได้แล้ว
2 เหรียญ 50ต่อไส้
งั้นเดี๋ยวหนูยกไก่
สองไส้ต่อห้า Yes ma'am.
ไม่เพราะของมันขึ้นมันก็ต้องขึ้นตามของอะเนาะเพราะก่อนของมันเท่านี้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่
มันขึ้นหมดแล้วน้ำมันมันขึ้นหมดแล้ว ไปดูตามร้านค้าสิเขาขึ้นหมดเลย อะไรก็ขึ้นใช่ไหม
เราถ่ายวิดีโอเขาไม่ว่าใช่ไหม
No ไม่เป็นไร
ย้ายเครื่องขยับ
โอเค ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเข้าเครื่องนะคะ
ขยับเครื่องมา
โอ้ เดี๋ยวโทษนะจ๊ะโทษโทษจ้ะเขาจะยัดเข้าตรงรูตรงนี้นะคะ ยัดเข้าตรงรูตรงนี้ รูนะคะ รูใหญ่มาก รูนี้กินได้ทั้งตำบลนะคะ กระมังนี้โหลดได้กี่รูคะพี่
ประมาณสาม
สามรูใช่ไหม
สามสี่หม้อ
Yeah. So I'm gonna tell you I like that apartment 4. Okay.
อู้ดู
I call you soon.
อู้หอมมากเลย หอมหอมหอม
โอเคพี่วันใครจะจับ
โอเค now เขาจะ
เอ้าผสมเข้าแล้วบอก
ยังอีกหม้อนึงยังไม่ได้
เห็นไหมล่ะเห็นไหมจะหาเวลาว่างหั่นหมูโตเอ้ย
บ่เป็นยัง
โตเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนแป๊บเดียวข้าวหุงแล้วเหรอ
เอาเก้าอี้นั่งบอ
เอาดิ
บ่เป็นยังดอก
พี่น้อย หนูขอถามหน่อยทำไมต้องมีน้ำแข็งคะ
เพราะว่ามัน
ไส้มันแห้ง
เป็นเกลือไง
อ๋อเหรอ
ไส้มันแห้ง
โอ้เทคนิค
เขาทำให้ไส้ไอ้นี่
อันนี้คือเทคนิคนะคะ เขาต้องมีน้ำแข็งนะคะ
ต้องแช่ไส้ไม่งั้นไส้มัน
เขาบอกว่าเอาไว้แช่ไส้เพราะไส้มันแห้ง ไส้แห้งแรงน้อยนะคะ อันนี้คือไส้นะคะ นี่นี่คือไส้ นี่นี่นี่ไส้
แล้วก็ในนี้อีกค่ะ
<laughs> ตาช้างคู่ด้วยนะคะ
เค้กมะพร้าวอ่อน
อันนี้มันไส้แท้ตัวนี้
ก็ใส่แท้ละเนาะ
เนาะมันใส่เทียม
โน
โอ้ไส้แท้เลย
ไปรับมาจากไส้จ้ะ
เนี่ยไส้นี่ก็แพงแล้วเนี่ย
ซื้อมาให้จาก
ไส้นี่ก็แพงแล้วอยู่ตรงไหนวะเนี่ยพี่น้อย
ยาย ยาย
พี่น้อย
ที่ฟอร์ตวอตัน
ใช่
พี่น้อยอยู่ตรงไหนวะ
เอามาจากฝน
เอามาจากฟอร์ตวอตันยาย
ใช่ เพราะว่าพระอาจารย์ไปเอามาให้ดิ
มันจะเป็นแห้งอยู่ไงหนูแห้ง
มันไม่ได้ตัดเด้อเอายาวๆเลย
ว่าได้วะฮะ
โอเค now we gonna do
เว้ยอันนี้ได้มีเช็ดสักหน่อยนะ
นี่ไงพี่น้อยหนูเจอแล้วอ้าวไอ้ห่าไม่สั้นไม่ได้แล้วล่ะ
พอดีแล้วนั่นน่ะ เอาเสียบ
นี่เหรอยาวของพี่โหไม่เห็นยาวเลย
ไม่บางอัน
บางอันยาว บางอันก็ยาว
พี่น้อยเขาจะใส่วาสลีนเพื่อไม่ให้
เอาเหยียบเหยียบลงมาสักหน่อยหน่อยเหยียบให้มันมีไส้มานี่
เพื่อไม่ให้มันติด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่ารูมัน พี่น้อยต้องใส่วาสลีนเพราะว่ารูมันเล็กเดี๋ยวมันฝืด
พี่จัดการลูก
เพราะว่า
ต้องให้มันหลวมๆหน่อย
เพราะว่าให้มันเนื้อออกมาตุนๆหน่อยมันจะได้ง่ายนะ
เขาบอกว่ามันต้องตูนๆหน่อยถึงจะมันง่ายอ้าวเอายิงลงมาพี่น้อยจะยิงนะคะ
นี่หัวมัน
จะเอาแบบหำม้าหรือหำช้างรอดูนะคะ อ๋อต่อกันได้เหรอคะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวมันก็หลุดออกมาเอง
โอ้มีเขามีเทคนิคนะคะเขาเส้นมันไม่ต่อกันแต่ว่าเขาสามารถสวมหากันได้นะคะ
บางที ไม่มันก็หมดตรงนั้นแหละ
เขาใส่ถุงน่องได้
บางทีก็ตัด
ใส่ถุง
บางทีมันยาวเกินไปก็ต้องตัด
ถุงน่องน่องอ่ะไม่ใช่ไอคอนดอมอันนี้ large
ยูเสียไปแผ่ไปอย่างนั้นเหรอ
ร้อนที่หมายถึงลองเหรอ
large คือใหญ่ไซส์ใหญ่
โนอันนี้ไม่ใช่
อันนี้ long เหรอ long and large
ลองอันนี้ลองยาว
พี่น้องหนูตื่นเต้นนะพี่น้อยอย่านี่
โอ้ยอยู่ส่งไปพุ่นบ่บ้านเฮาพุ่นหอ
เอาน้ำแข็งบอกเอาอีกบอก
เขาออก YouTube
โอเคพอ
โอ้พี่วันนี้ชำนาญนะนี่มีการพี่วันชำนาญจับมากเลยรูปเข้าไปพี่
ฉันจะไปยืนอยู่เสาไฟฟ้าบ่ฉันน่ะ
ลูบเข้าไป โอ้มีหน้าเหรอ
เฮ้ย
เขาชำนาญมากในการรูดดูนะคะ
โอเค that's it สองอันพอยัง
โอเค
พอแล้วเหรอ
สองอันพอเออโอเค
นี้พอแล้ว
บอกแล้วนะรุ่นนี้ห้ามยืนเสาไฟฟ้านะ
เอาไว้ตรงนี้
โอเคไม่
โอเค
ถือแบงค์ไม่ได้นะ
เสาไฟฟ้า
โอเค
ถือแบงค์โดนดึงแบงค์แล้ว
ต้นนั้นมัน
really
โดนตบอีก
really
<laughs> โอเค นั่นน่ะเขายิงออกมาแล้วนะคะโอ้โห ดูสิ
โอ้ยไอ้นี่มันเป็น
อืม
ขังหนูใส่บ่หมดมั้งนี่
อันอย่างอันนี้
อันนั้นคือ
ยังบ่หมด
อันนี้มัน
โอ้
ใจ
โอ้ยนี่สวยเลยนี่ออกมาพอดีเลย
พลาสติกอยู่บ่ โอ้พลาสติกอยู่ใส่บ่นะบ่เป็นอย่างเดี๋ยว
พี่น้อยมันมีที่กดเหรอคะ
เฮ้ยออกมาสวยว่ะ
เฮ็ดอันนี้หมดก่อน
พี่น้อยมันมีที่กดเหรอคะพี่น้อย
อันนี้สวยว่ะ
ฮะ
ไหนก็ต้องกดตรงไหนคะ
พี่ทำไมไม่ผึ่งไว้เนี่ยจะได้เลยเห็นว่าตรงไหนยอด
นี่ไงเสานี้มันลงไปไง
อ๋อเขาเสียบไฟนะคะเขาเสียบไฟแล้วมันก็จะออกมานะคะโอ้โหสวยมากเนาะ
มัน อันนี้พอดีเลย
อุ้ยใส่นี่ค่ะ
มันใหญ่ไปก็ไม่ได้นะถ้ามัดแล้วมันแตก
สงสัยต้องพลาสติก
สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาช่วงให้มันหมดช่วงนี้ก่อนเพราะว่าน้อยต้องจัด
อันนี้พี่ไม่ได้ผูกเหรอผูกป่ะ
บ่ได้ผูกบ่ต้องผูกมันดอก
ถ้าผูกมันก็แตกเนาะ
ไม่ถาม ไม่ใช่เพราะเรามัดไงมัดมันก็หลุดออกมาได้
เอา
ว้าว
toothpick นะเอาไม้จิ้มฟันจิ้มไว้ก็ได้พอแล้วนี่
โอเคนะ
ป้าโอเคไหมคะ
หมูมันยังไม่ตาย
you
บ่เป็นหยังจ้ะ
จะทำหมดก่อนใช่ไหม
ให้มันหมดกัน
โอเค
โอ้ว้าว
คำประสั่นมัน
มันยาก
อ่าฮะ
alright มา
มา
เอ้ใครว่างเนี่ยมอนช่วยพี่คุณวางมาช่วยคุณจับนะอะไรนี่
ฮะ ไปมัดเลยไปมัดเลยข้อๆเลย
เราต้องเปลี่ยนสงสัยต้องเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่
เปลี่ยนสายยางแล้ว
นี่ดีนะเป็นอุตสาหกรรมได้เลยเนาะ
โอเคพอค่ะนี่
หนูชอบมากเลยเครื่องเนี่ย
โอเค
หาไม้จิ้มฟันไม่เจอ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะใส่ให้หมดก่อนไหมบอก
อันนี้ระดับหำม้านะคะเนี่ย
โทรศัพท์ไปเนาะ
หำม้าเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องเอาออก
นี่ค่ะการทำไส้กรอก
พี่วานแค่นี้พอปะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันวิธีการมัด
ไม่มีไม้
อันนี้
อันนี้
หนูไม่ใช้
แผนกมัดนะคะ
เบิ่งดู
หนูไม่ใช้ไม้วัดแล้ว
โอเคงามพอดีนั่นแหละ
หนูไม่ใช้ไม้วัดแล้ว
$2.50 นางแอน
2 อัน 5
อุ้ยอันนั้นยาวเนาะ
โอ้
ไม่เดี๋ยวมัดมันก็ไม่ยาวเห็นป่ะ
2.50 บ่ผิด
นี่เห็นไหม2 อัน 5ดูสิเนาะเหมาะสมราคาเลยนะเนี่ย
กะเอาเฉยๆหรอกวะ เชือกอันนี้ไม่สั้นอย่างวะเนี่ย
ใหญ่มากเลยนะเพน
ใหญ่
พี่น้อยมาดูดิ
ใหญ่ยาว
2 อัน 5เนี่ยพอดีแล้วมั้ง
ก็ขายก็ราคาเอ
คนทำเฉยๆพี่ไม่รู้
ใหญ่ไปลูก
ใหญ่หนูก็ว่าใหญ่
ก็
ยาวไปหน่อยอย่าเอาลงอีกหน่อยนึง
ก็ขนาดเท่าเดิมนั่นแหละแต่ของมันแพงขึ้น
ไหนไหนขอยุบไส้กรอกวัดหน่อยดิ นะ พี่ลงพี่เล็ก
เออเท่าเดิมนั่นแหละ
ใหญ่ไป
ยาวเลย
ยาวไปหน่อย
บางทีแบบคนมันกินมัน
สามอันนี้ถือว่าคุณรักไปนะ
สามนี้เป็นว่าโอเคสามอันนี้ขายให้พี่
เอาไปดิ เอาสี่อันมาเอาสี่อันมาสี่อันมาสี่อันมาเอาเนี่ยโอเค
พี่เพนเอาซองก็ได้เนี่ยซองอันเนี้ย
เนี่ยอันนี้เขาเอาสี่อันโอเค
หนูประเดิมคนแรกนะเขา2 อัน 5
เอากดขึ้นซักกดขึ้นซักยกออก
เอาไปเลยเนี่ย2 อัน 50 บาท เห็นไหมอย่างนี้บอกยาวไปแต่ขายอันละ2 บาท
ทำเท่าเดิมนั่นแหละ
ไม่ใช่พูดถึงอ่ะเขาให้เอาสั้นละ2 บาท อันนี้ยาวยาวไปพอ2 อัน 5บอกยาวไป <laughs> เข้าใจป่ะ
อันนั้น
เดี๋ยวหนูตัดให้อันนี้เอาไปเลยพี่แอน
จ้ะ
10 บาท
10 บาท
มาอันนี้ไกลมีด
พอเลย นี่จะซื้อนะคะอันนี้2 อัน 5นะคะราคาเปลี่ยนแล้วนะคะ
หลุดแล้วว่ะ
เดี๋ยวไปเอา
โอ้ยเหงื่อตกเลยๆโอ้โห
ต้องเหลือเยอะ
อันนั้นไส้ทะลัก <laughs> อันนี้ไส้ทะลักไปแล้วนะคะ ไส้มันทะลักนะคะ
ใช่ป่ะ
ไอ้ที่ตากเสร็จมีไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไมกันไอ้นี่มันสั้นจังไง
เห็นไหมพี่ยังก็เซ็ตอันนั้นเดินน่ะนะที่ตากนะ
เพน พี่ไม่เอาดีกว่าให้พี่ไปตากเหรอ
มันต้องตาก
ไม่มีที่ตากอ่ะ
ในนั่นแล้วนี่เดี๋ยวพี่จะใส่ตรงนั้นเด็
เอาที่ตากแล้วได้ไหมคะ
มี
เอาก็พี่จะเอาอันนี้มันยาวไง
ก้นพี่ต้องไปตากอีกอ่ะ มีที่ตากที่ไหนอยู่คอนโด
มีพัดลมอยู่หรือคนบ้านไป
โน่ไม่มีพัดลมอยู่คอนโด
โอ้คนไป
เอาวันอาทิตย์ไม่ได้เดี๋ยวตากไว้ให้
ฮะวันอาทิตย์
ไอ้ที่เรามีนั่นยังอยู่ไง
ไม่อันนี้มันยาว
มันยาวไงไม่เป็นไรแม่พี่เอาไม่ต้องเยอะพี่เอาเดี๋ยวพี่ไปใส่ไมโครเวฟไอเตาอบเอา
ไม่มันก็ไม่เปรี้ยวสิ
โน
นะ
ยุบพึ่งลมไว้เฉย
ๆพึ่งลมเฉยๆเหรอ
จ้าพึ่งไว้ก่อน
โอเค
จักมือสองมือยุกกับพริกเอานะถ้ามันก้างแห้งนั่งนี่ยุกกับพริกขึ้น
จ้าจ้า
ว่าข้างบนเองค่อยๆหยิบข้างบนไม่เป็นไรหรอก ได้แล้ว10 บาทประเดิม
ขอบคุณค่ะแม่
ค่าแรงไม่คิด ก่อนมานี้ก็กินข้าวดิข้าวก็ซื้อดิ
เสียงอะไรอ่ะ
โทรศัพท์
เคยนะ
จ้ะ แต่ว่าตอนนี้หนูยังอยู่ที่อพาร์ตเมนต์อยู่ หนูก็มานอนบ้านเก่ามั่งไปอพาร์ตเมนต์มั่งจนกว่าเขาจะขายได้ ป้าดตัวพี่น้อยหลายคักอันนี้หมูเป็นตัวเลยนะคะเนี่ยหมูน้อยเป็นตัวเลยเนี่ยกะละมังเนี่ย รสชาติอร่อยมากขอบคุณ ให้หนู try ได้ไหม
จ้า
ยังไปไฟอะไรนั่นนั่นตากไหนสายละแนวตาก
นั่นไงป้า
มันมีแล้วนี่
แต่หนูยังบ่เซ็ตเด้อป้าเด้อเอาผ้ามาเซ็ตหน่อยเด้อเอาผ้าซุ่มๆมาเซ็ต
มันมีแล้วหนูก็ลืมไปพี่มีแล้ว
ใส่ให้แล้ว
ใส่ค่ะ
ยูสิจับบอกเอายูจับมายูจับมา
นั่นไงเห็นแล้วอยากจับมาดิ
ของมันเคยจับ เอ้า มาดิมาพอกดพอกด
ทำไม่เป็น เดี๋ยวพัง
ให้เพิ่น ให้เพิ่นสอนให้สิล่ะ เชื่อเพิ่นบ่อยู่ห้องก็ได้เฮ็ดอยู่เนาะ
แม่มากดมาเร็ว
น้อยเอ้ยมาสอนน้องๆแม่ให้น้อง
แม่กดให้หนูหน่อย
นะ
กดให้หนูหน่อย
เฮ็ดบ่เป็นเพิ่นเฮ็ดบ่เคย
หม้ออันนี้ล้างเลยเด้อ หม้อหุงข้าวนี่ล้างเลยเด้อไม่ได้ใส่อย่างนี้วะ
You don't do anything.
เนี่ยแม่จะเปิดให้ไง
หม้อหุงข้าวนี่ล้างเลยเด้อไม่ได้หุงอีกบ่
บ่ได้หุงจ้ะ
โอเค
ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมมันเลื่อนออกมาเองใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็
ต้องทำต้องค่อยๆลูบด้วย
โอ้ไม่ถูก
อันนี้มันค่อยๆลง
มันปิ้น
มันปีนนี่มันปีน
แย่ต้องค่อยๆลูบด้วยมันออก
โอ้มาแล้ว ต้องรูปด้วยเหรอคะ
มาจับซื่อๆมาจับลูกมันดอกจับแต่ตรงนี้แหละจับ
โอ้พี่มันไม่
นั่นแหละใช่แหละจับตรงนี้จับตรงเล็กนั่นน่ะ
หนูว่ามันชักเล็กลงนะเนี่ย
พี่วันหนูไม่เก่ง
โอเคอยู่เก่งแล้วน่ะมาแล้วงามแล้วโอ้ยเก่งแล้วเก่งแล้ว นั่นไง
หนูเคยแต่จับ
อย่าแน่อย่าแน่หลายให้ลุง
หนูเคยแต่จับไอ้นิ่มๆอันนี้มันแข็ง
อยู่กันนี่เหรอ พระเจ้าคุ้มครอง
โอ้ God โอ้ my god มันมีความรู้สึกที่ดีมากนะคะ รู้สึกจับแล้วมันมีความรู้สึกว่า
รวมๆเราก็ได้มันแน่นพวกเนาะ
มันแน่นบ่ค่ะ
แน่นไป
โอ้ย
จะรวมไม่เราอะไรรวมก็มารวม
อ้าวก็หนูไม่ชำนาญนะพี่
ไม่เป็นอย่างนั้นพี่
โอ้ยมันบ่แม่นธรรมดาด้วยพี่หน่อนี่จับยากมากนะพี่จะบอกให้
มันต้องไอ้นี่มันลื่นใช่ไหมคะ
ใช่ จับง่ายไหม เนี่ยเห็นไหมพี่ก็ว่างั้นมันไม่ง่าย
มันเล็กมากมันใหญ่
ใช่เพราะมือเราไม่นั่น
ไม่ถ้าหนูจับตรงนี้มันใจนั่นหนูจะต้องจับตรงนี้ หมดแล้ว
แล้วเรามันจะลื่น ลื่นลื่น
เอากรรไกรตัดไกร
ยอมรับเลยคนที่ทำเนี่ยสุดยอดเลย โอเคพี่หน่อยหนูกลับแล้วค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ
พี่คูณกันไกลค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวเจอกัน
เอานั่งเอามีดมาตัด
นี่หนูจะกลับแล้วนะคะพี่สวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ สนุกไปน้องเพลงสวัสดีจ้ะ
ขอบคุณมากจ้า
คุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะคุณนาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ยังใส่ยาย
แม่หนูลาละจ้ะแม่ โอเคนะคะ สวัสดีด้วยจ้ะเด้อปัดตัวห่อนเฮงห่อนห่อน
แม่น